ติดขาเหรอเอ้ยออกแต่มันเนาะเฮ้ยน่า เฮ้ยออกแต่นี่พ่อช่วยหลานนะพ่อช่วยหลานนะครับ ติดขาหลานเลย ช่วยหลานนะ อี เฮ้ยเอางานนี้เอา สวัสดีครับ โอ้ยทำอะไรน่ะ อุ้ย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  อืดอุ้ยงางอกแล้วงางอกแล้ว ช่องพลายมิ่งมงคล Channel ครับผม ครับดูดูดู เฮ้ยคึกอะไรไปนั้นลูกพี่ โดนน้ำไปนิดเดียวเอง ดูเตะดูเตะฝึก เตะต้นกล้วยก่อนออกมาลูกออกมา ออกมาเลยออกมาเลยจอบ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  จอบออกมา เฮ้ย ไอ้ยะ มันหนักเพิ่นนะ อุ้ยเรียกกระลงอะไรเขาเรียกกระลงเหรอ หมากกระลงครับภาคอีสานหมากกระลงครับ ภาษากลางเรียกอะไรเนาะผู้อ้วนไม่รู้ที่นี่ครับนี่ <laughs> ก็ดู ไม่สนใจสนใจหรอก เอ้ย นี่ระวังนะจระเข้พาทางนะมากวนลานะ นี่ไม่เห็นนี่นะ เดี๋ยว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  เฮ้ยต้นไม้ลูกต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะ ต้องเอาขี้ป้ายนะครับไม่งั้นไม่อยู่ได้นานถึงขนาดนี้ <laughs> ฮีฮี ฮี มึงเป็นโอ้ยไม่โอ้ยระวังแม่เขาเนี่ยล่ะ
โอ้ยหวงหอดยางรถ
เออของผมนะ ยังผมเองได้เนี่ยของผมเนี่ย ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ออกมาออกมา ออกมาลูกออกมาออกมา
ดึงออกมาเลยดึงออกมา เจ้าหนูยางจะดึงออกมา เด้อมาเด้อนี่ ไหว
ออกมาเหยียบเร็วมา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 
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ มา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  มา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  ไอ้ขัดขาเด้ลูกมันจะเขียวนี่ ของหลาขึ้นมาอยู่พี่วะ ของหลาขึ้นมาอยู่พี่ โอ้ย เอ้ย เอ้ยเลย ดูทาง หมดเยอะหมดเยอะออกมาออกมาหมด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  หมดลูกหมดหมดออกมา หมดหลายเลยนั่น ลาไม่แม่นั่นลาแล้ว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  มิ่งเอาให้แม่แล้วมิ่งเร็ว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  เพิ่น อุ้ย อุ้ย เพื่อนอะเพื่อนอะเพื่อนอะ ขั้นเขียวตาอ้วนใช่ไหมไอ้พออ้วนนี่ขั้นเขียวตา อยากเตะตักบาทเต้ ดูความน่ารักเออครับ อันนี้ก็จะเป็นเช้าเช้าเช้าออกจากแก่ๆหน่อย เช้าออกจากแบบสายๆนะครับ <laughs> เออโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย ดูขาเขา ดูอะ ดูอะดูอะดูถั่วดูถั่ว ดูถั่ว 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 เสียงรถไถให้พ่อ นี่มันไม่เสียงรถเขาดอกพ่อ มันไม่เสียงรถเปล่าดอก ลาจำนี่อยู่ เสียงรถเปล่ามันจังซี่ดอกครับ นิ่งนิ่งครับ เนี่ยครับเสียงรถ เขาก็แยกแยะออกเหมือนกันเนาะจะมิ่งอะไรเขาคือกันว่าผู้ใดมา เออเออขาหลัง เออ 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 หางดี เออเออ <laughs> เฮ้ย อามีขาหลัง อืม อืม พี่จะไปไหนโอ้ยพี่เนาะ อาลาไปน้องเขาบ่ คุณน่ะเขาไปเที่ยวกันน่ะ อาลามาตั้งขึ้นรถเป็นพ่อ เดี๋ยวรอชิบรอลาก่อน ชิบรอกาก่อนลาจะพึกขึ้นเองครับผม ลาจะไปงานสุรินทร์บ่ ฮะลาจะไปงานสุรินทร์บ่ วันน่ะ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 ขาหลังเอ้ยเอ้ย อี โอ้ยเจ็บเจ็บไป นั่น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 หายแล้วเจ็บ อืด <laughs> ผูกคอยังสวยดิ ยังไม่ลาครับผม เมียนี่ยังลาครับ อะไรมาแม่กระทิงนี่ครับผม ลูกช้างนี่ลูกช้างมาชมลูกคุ้ยได้นี่ เห็นเอาใส่เลย
วาย
ไปทางล่างก่อน ใส่ได้ไหมนี่ดูดิ ภารกิจไม่เย็นจะสำเร็จไหม ดู เอา ลองสิ
โอ้ย จักหยังเป็นหยังเนาะ
ลองเบิ้ง ทั้งกระโหลงทั้งสูทั้งยังเอา <laughs> เอาสำเร็จไหม เอ้ยสำเร็จแล้ว จากไหนนี่ โอ
หนุ่มเม้กาค่ะหนุ่มเมกาค่ะ
หนุ่มเมกาครับผมโอ้โห ผมมัดอย่างนั้นทำไมมัดอย่างนั้นเนอะมัดดิ ต้องขี้กับป้ายไหมนี่ มันจะมีส้นวะ
จะมัดผมนั่นแหละค่ะมัดผมไว้
ขึ้นมึงขึ้น
จักอีหยังต่ออีหยังดอกมิงวะ
เดี๋ยวอะไรจะไปขีนชิปล้อกันนี่นี่ พออ้วนจากหน้าก่อน ขึ้นนะขึ้นนะเพิ่นขึ้นนะ ขึ้นนะ เฮ้ย แน่ เออ มีความสุขพ่อ ยังถึงหัวผมนี่เอาอย่างว่าใช่หัวผมนี่ เชียงเด้ นี่ เชียงอีหลีนี่เชียงแห้ง มีอะไรเราขี้กับป้ายสิจะดึงไหมโอ้ยอุ้ยยังเอายังมารอล่ะ ผมไม่ใช่ช้างเห็นแก่กินนะไม่ยัน อะไรนี่ อะไร
มามา
ผมไม่ใช่ช้างเห็นแก่กินนะครับ
มามามา มามา มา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 
ผมไม่ใช่ช้างเห็นแก่กินเด้อ ผมไม่ใช่ช้างเห็นแก่กินเด้อนี่ เอามาให้ผมก่อน นี่เอามาเลย มาเลยนมเม็ดผมมาเลย
โอ้
เก็บอะไรแรก
ขอบคุณครับกัน
ขา
นี่ เอามา
นั่งนั่งนั่งโอ้ยติดขาติดขาติดขา ติดลูกติดติดติด
เอามามามา
ขานี่
เอา
นั่งลง
แหลกนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลง นั่งลงกันนั่งลง นั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลง
โอ้โหนั่งบนล้อรถด้วย นั่งบนล้อรถด้วย ติดขาเหรอ ออกแต่มันเนาะเฮ้ยน่า เฮ้ยออกแต่นี่พ่อช่วยหลานนะพ่อช่วยหลานนะครับ ติดขาหลานเลย ช่วยหลานนะ เฮ้ยเอางานนี้เอา ทำท่าที่ชื่อดอก
ขอบคุณครับ
ลาทำแฮะแฮะแฮะ ดูอะดูอะ
เรื่องมาเรื่อง มานี่ มานี่ มานี่
จะไปไหน ไม่ไป อุ้ย อย่านะ อย่านะ ไม่มา ไป อย่ามา อย่ามา อย่ามาตีเนียน อย่ามาตีเนียน ไป เข้าบ้าน
นี่ นี่ อ่ะ มา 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 เร็ว เร็ว
ไป
มา เร็ว เร็ว เร็ว
ไป
นี่นะ
อันนะ อันนะ
เอาบ่นี่
อันนะ
เอาบ่
อันนะ อันนะ ไป เข้าบ้านเลย ไม่เอา นี่ ไม่ ไปลูก ไปเลย ขัดใจหลาแท้พ่ออ้วนเนี่ยฮะ มันคือป้าเป๋าเลย ป้าเป๋าตามใจหลาอย่างเดียวเลย พ่ออ้วนนี่ขัดใจตลาดไหม เนาะ ดู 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 เฮ้ย ไม่ตกใจ ไม่ตกใจ ไม่ตกใจดัก ไม่ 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 ไม่เข้า ไม่เข้า มา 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 เลย ไปเลย ไป ไป ลูก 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 เดี๋ยว เฮ้ย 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 ขัดใจหลาแต่เฮ้ย นี่ พ่ออ้วนนี่เนาะ มาจักบาทเถอะบ่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แอะ ฉี่แม่
ลาไปใช้กระบอกให้ไปนี่ เฮ้ย
เลยจัดการเลยคุณแม่
อย่าเล่นจะซนนะลูกเด้อ พ่ออ้วนจัดการเลยพ่ออ้วน ถ้ามันดื้อก็จัดการมันเลย เออ จัดการมันเลย หลาบ่ดื้อนะครับ หลาบ่ดื้อดอก หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เราชาวช้างครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับผม พ่อเรืองแม่วอนนะครับ แล้วก็ชาวช้างทุกท่านนะครับ แล้วก็พ่อแม่ FC ครับ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวพลายมิ่งมงคลนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ